นี่คือเมนูเต้าหู้เทริยากินะคะ อาหารมื้อเที่ยงของหนูดีกับพี่พลในวันนี้ค่ะ หนูดีก็เอาเต้าหู้โมเมนนะคะ ไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันอยู่ 15 นาที เพื่อไล่ความชื้นและเอามาตุ๋นในซอสเทริยากิแบบนี้นะคะ กับหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมค่ะ จัดระเบียบน้องนิดหน่อย แล้วก็แน่นอนนะคะ เราจะต้องทานกับผักลวกจากสวน นี่ก็คือที่หนูดีเพิ่งเก็บมาตอนเช้าเลยนะคะ ผักกวางตุ้งแล้วก็เคลของเราค่ะ ลวกแบบแป๊บเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์วิธีการลวกนะคะ ดีมีวิธีการลวกที่ใช้น้ำแค่1เซนติเมตรเท่านั้นมัน Amazing มากๆเลย แล้วก็นี่คือบรอกโคลีนะคะ ซึ่งหนูดีจะมีการตัดสับฉีกน้องไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 40 นาที เพื่อเพิ่มสารซัลโฟราเฟนในน้องนะคะ เป็นสารในบรอกโคลีแล้วก็ต้นอ่อนบรอกโคลีที่ช่วยในการต้านมะเร็งค่ะ เจ้านี่คือมะเขือเทศท้อจากภูทับเบิกนะคะ ที่หนูดีเอาไปลวกเบาๆเช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาแชร์วิธีการลวกซึ่งง่ายมากๆเลยด้วยเนาะ แล้วก็มีการราดซอส glaze นะคะ อันนี้เป็น balsamic glaze นะคะ ที่เป็นน้ำส้มสายชูสีดำใส่กับน้ำองุ่นเข้มข้นคือสะดวกมากๆ ก็จะทำแบบนี้เลยปี๊ดเข้าไป โอ้ยกินกับอะไรอร่อยมาก แอบหวานนิดนึงเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นแบบแอบชีสนิดนึง นี่นะคะคือน้องมะเขือเทศลวกแล้วก็ลวกเบาๆลอกเปลือกนะคะ จริงๆไม่ลอกก็ได้นะ แต่ลอกแล้วแบบพี่โพชอบกินแบบลอกเปลือกมากกว่า แต่ว่ามะเขือเทศเนี่ยค่ะ ถ้าเราเอาไปโดนความร้อนหรือลวกสักนิดนะคะ ร่างกายมนุษย์จะดูดซึมสารไลโคปีนในมะเขือเทศได้ดีขึ้นเป็น 10 เท่าเลยเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ กินลวกเนาะ กินมะเขือเทศกินแบบสุกนะคะ จะได้ประโยชน์มากกว่ากินแบบสุกสำหรับร่างกายของมนุษย์ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวมากลับน้องอีกนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นซอสเทริยากิแบบขี้โกงเล็กน้อยนะ เดี๋ยวให้แอบดูซอสนิดนึง หมดขวดพอดีเลยนะคะ อันนี้เป็นซอสหมักนุ่มเทริยากิตราไอเซ่เนาะ ซึ่งเขาจะผสมเหมือนแป้งข้าวโพดมาให้เลย มันจะหนุบๆหนับๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้แบบนี้นะคะ ก็จะสามารถซื้อซอสเทริยากิใสๆมา แต่ต้องใส่แป้งข้าวโพดนะ มันจะถึงมีความแบบหนุบๆหนับๆแบบนี้นะคะ แล้วหนูดีมีการเติมความหอมนะคะ ด้วยสาเกนิดนึงนะ เป็นแบบ จุนเรียวนะคะ มิรินจุนเรียวเนาะ ก็จะแบบหอมๆขึ้นมาเลยค่ะ แล้วถ้ามันเค็มไม่พอก็แบบมีแอบใส่ซูชิซาชิมิ soy sauce แบบคิคคอแมนลงไปนิดนึง อันนี้เก็บในตู้เย็นนะคะ ค่ะเสร็จพร้อมเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เทริยากิเต้าหู้กินพร้อมผักแล้วก็มะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวจัดลงจานกัน ข้าวมาแล้วค่ะ น่าทานมาก ปิดท้ายด้วยผักและ มะเขือเทศเบาๆ สุดยอดเลยค่ะ มื้อนี้มีหลายสีสันแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ